ครับก็ ขั้นตอนแรกนะครับอันดับแรกก็ เอาเชือกมาก่อนนะครับ เชือกอะไรก็ได้ครับเหนียวเหนียว เชือก ไม่ขาดง่ายนะครับเนี่ย เอาขวดมา ขวดที่ตัดแล้วนะครับ จะประดับให้ตกแต่งให้สวยงามก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ อันนี้ครับ นะครับ ลูกกุญแจนะครับเนี่ย ใช้ไม่ได้แล้วนะครับแม่เขาเสีย ก็เอามาใช้ประโยชน์ วัดเชือก มัดแน่นๆนะครับแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับดูระยะขวดนะครับ อันนี้ขวดนะครับ อยู่ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เอาห่วง ตัวนี้นะห่วงดึงเครื่องดื่มทั่วไปนะครับเอามาใช้ประโยชน์ จะสอดตรงนี้เพื่อให้เข้าตรง อันนี้จะคมหน่อยนะครับตรงนี้จะคมหน่อยก็ เอาครีมบิดนิดนึง ก็เรียบ นะครับอยู่แล้ว อยู่ลักษณะนี้นะครับ ลืมบอกไป ปากขวดกับตัวนี้นะครับจะเข้ากันมันจะเข้าไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถเข้าได้นะครับมุมท่าไหนก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นสลัก พอเสร็จอย่างนี้แล้วนะครับ แย่เข้าไป แย่รูนะครับ เนี่ยจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ หลอดกาแฟนะครับ ห่วงตัวนี้นะครับ เวลาเข้าไปข้างในแล้วก็เขาก็จะไปขัดกระรูพอดี นี่นะครับเห็นไหม จะขัดกระรูพอดีนะครับ เอาเชือกมา นี่นะครับเป็นฝาของพวกนี้นะครับตัดมานะครับเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับมาแล้วก็มาเจาะรู ตรงนี้นะครับ แล้วก็ร้อยเข้าไป ร้อยเชือก มัดเป็นปุ้มอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีทางหลุด แล้วก็ดึงอย่างนี้ เอามามัดกับกุญแจนะครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับถ้ายาว แค่พอประมาณนะครับ อันนี้ก็อยู่แล้วนะครับ ลองยกดู มัดใส่ห่วงอีกอันนึงนะครับ เพื่อ ล็อกไม่ให้กระดิ่งตัวนี้หล่นกลางคืนนะครับ เราก็ต้องล็อกเอาตัวนี้ล็อกไว้นะครับ มัดล็อกไว้ตรงปากขวดนะครับ เพื่อไม่ให้หลุดลงไปมัดอย่างนี้เลยนะครับ มัดให้ชิดๆไปเลย ให้ชิดปากขวดนะครับ แล้วก็จะดูดี ยกดูนะครับเห็นไหม ที่เรามัดตรงนี้เพราะว่าเราป้องกันเวลาเรายกขึ้น นะครับ เชือก เราจะได้ไม่หลุดลงมานี่นะครับก็แย่มารูนี้นะครับแย่รูนี้เข้ามา ใช้หลอด แย่เข้าไป ครับจอยทะลุได้2รูอย่างนี้นะครับไปเลยครับเชือกร้อยเข้าไป ปกติถ้าใช้เอ็นก็จะดีมากนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ประดับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาห่วงตัวนี้นะผูกรัดตรงนี้ไว้ก็พอ นะครับจะดูนะครับนี่ ทำประดับเล่นๆนะครับ นี่ครับก็ มัดไว้ ตามต้นไม้ก็ได้นะครับ เพื่อฟังเพลินๆทำสไตล์แบบบ้านๆนะครับทำเล่นๆนะครับ อันนี้ ไม่ได้ประดับนะครับอันนี้ถ้าไม่ประดับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นขวดน้ำนะครับเนี่ย ตัดขวดน้ำมาใส่เอาง่ายๆอันนี้ก็จะเป็นลูกกุญแจ ครับนี่เป็นลูกกุญแจเหมือนกันนะครับแต่ก็ ข้างในก็เป็นห่วงเหมือนกัน นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเอ็นนะครับข้างบนนี้เป็นท่อนบนนี้เป็นเอ็นท่อนจากตรงนี้นะเป็นเอ็นนะครับอันนี้จะเป็น เชือกนิ่มนะครับเพราะว่าเชือกนิ่มจะต้องใช้ตรงนี้เพราะว่าเวลาลมพัดมาก็จะได้ให้ตัวแต่ถ้าเป็นเอ็นมันจะแข็งนะครับแต่เอ็นก็รับน้ำหนักข้างบนนี้นะครับ ก็ทำเล่นๆไปนะครับก็ คลิปนี้นะครับมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็ ติชมกันได้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ เดือน สรเดชนะครับ สวัสดีครับ